ลพบุรีใบที่2เข้าวงมาใบนี้ จะไปตรงไหนจะโดนยังไงครับลูกนี้ จกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วใส่คาไปอีก1เม็ด เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของบางแนนได้แต้มเจาะขึ้นมาตึบ โอ้โห สนามแม่งแข็งเกินต้องปรับนะ
ถ้ายิ่งปรับก็ยิ่งอย่าไปใหญ่
เอาหินออก มัน ไม่ได้
เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าเอาหินออกมันจะเข้ายากหรือเปล่า
เอาครับลูกนี้เข้ามาโอ้โหแค่นี้เข้ายากมากแล้วฮะ ตึบ แค่นี้ก็คือเข้ายากมากๆเลย เอาครับลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีครับทีมของอาร์ตพิจิตร มาร์คลพบุรีครับลูกนี้ เดินมาที่วงครับตีโดนรับหนึ่ง ตีติดครับต้องติดด้วยนะครับ เข้าวงมา จบขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โห แล้วติดไปเลยครับใบนี้น้องมาร์คลพบุรี ยกมา ปั๊บ ไปโคตรแม่น ยังไงพี่ เอาครับเรามาดูครับทางด้านทีมของอาร์พีจีจะเล่นยังไงฮะ ลูกนี้เข้ามา ลูกนี้จบขึ้นมา จึบ โอ้โหแล้วขึ้นดีด้วยครับ ตู้ครับมือขึ้นของอาร์พิจิตรใบนี้ขึ้นมาเปลี่ยนแล้วเก็บ1แต้มในสนามให้กับทีมไปได้ เอาครับเรามาดูครับผมมาร์คลพบุรีลูกนี้ตีโดนรับ1ตีติดรับ2ครับ ใบแรกนี่ม้วนเลยนะฮะ มาร์คลพบุรีใบที่2เข้าวงมาใบนี้ จะไปตรงไหนจะโดนยังไงครับลูกนี้ จกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วใส่คาไปอีก1เม็ด โอ้โหลูกขึ้นนะ เข้าใกล้ติดใกล้ครับผมนะ อยู่ไกลติดไกลแล้วลูกนี้สลับดอกไปครับเปลี่ยนสีไปเลย2แต้มในสนามนี่เกิดจากลูกตีล้วนๆเลยฮะ เรามาดูครับลูกนี้ ทางด้าน ตู้อาร์ตพิจิตรลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนแล้วหลุดโซนไปเยอะเลยสนามเนี่ยมันเข้ายากนะทุกคน ถ้าตีติดได้นี่ถือว่าได้เปรียบมากเลยฮะ แล้วมาร์คตีติด2ใบอย่างนี้โอกาสเกมไหมในไม้นี้มีสูงมากเลยฮะ โอ้โหและลูกในมือก็ยังได้เปรียบด้วยนะ เอาครับเรามาดูครับอาร์ตพิจิตรส่ง บูมือตีไปตีก่อนเลยแล้วลูกนี้ติดไปครับแต่ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ เอาครับตีโดนรับ1ตีติดรับ2คืนนะใบนี้ดังนั้นทีมของอาร์ตพิจิตร ส่งบูมมือตีไปตีอีกซ้ำอีก1ใบครับลูกนี้ ตีโดนรับ1ตีติดรับ2จบขึ้นมาแล้วตีโดนขยายโซนไปครับผมได้1แต้มในสนามครับน้องมาร์คลพบุรีกะจะตีติดใบนี้ฮะ เพื่อให้มีเปอร์เซ็นต์ในการปิดเกมได้สูงครับผม คือถ้าลูกนี้น้องมาร์คตีโดนมานะ ผมว่าโอกาสเกมเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับผม เอาครับมาร์คลพบุรีเข้าวงมา ลูกนี้ถ้าตีติดอีกใบนะเตรียมสวัสดีกันเลยบอกเลย จบขึ้นมาแล้วตีโดนครับผมเปลี่ยนเฉยๆถือว่าตีได้ดีครับผมเปลี่ยนอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ นะยกมาใบนี้ครับตึ้ง เปลี่ยนไปครับผมได้1แต้มในสนาม เอาครับเรามาดูครับลูกนี้จะทำยังไงครับใบสุดท้าย ลูกนี้ จบครับตึบโอ้โห แล้วหลุดไปครับผม บอยเหลืออีก2ใบในมือฮะ บอยลพบุรีถ้า2ใบนี้ขึ้นได้เนี่ยจะปิดเกมเลยนะครับ เข้าวงมาครับ ตึบโอ้โห ง่ายๆแล้วเหลืออีกใบเดียวครับก่อนอื่นครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ครับขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีครับ นางอรพินจิรพันธ์วานิชนะครับนะ ก็เป็นผู้สนับสนุน หลักเลยนะครับผมนะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีครับจบแล้วครับผมนะ11-1ครับผมทีมบางแนนเอาชนะอาร์ตพิจิตรไปได้นะครับ